เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 คณะสงฆ์คณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมนำโดยพระครูสุตตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรรูปที่สองพระมหารุ้งธีรวโรปริยนธรรม9ประโยคลูกศิษย์พระครูสง่าพร้อมสามเณรทุกรูปได้ออกรับบิณฑบาตตามสายหมู่บ้านต่างๆได้มาถึงหน้าคณะบุญเขตสามัคคีแล้วและกับวันนี้เป็นวันพระวันศีลวันธรรมสวนะ8ค่ำพระศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาในกิจวัตรพระสงฆ์แบบสวยงามโดยพร้อมเพรียงกัน เดี๋ยวทำวัดให้ฟังเดี๋ยวทำวัดให้ฟัง โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นใด เป็นผู้ไกลกิเลสควรไหว้ควรบูชาเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบอิเมเหสกาเรเห ตังพุทธังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอิเมเหสกาเรเห ตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันธมายังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปปาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ สุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นได้เป็นผู้ไกลกิเลสควรไหว้ควรบูชาเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบวิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้วโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังต่อไปกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยท่านเลขาถือดอกไม้ให้โยมตอนจบท่านนี้ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะเอาเชิญกรรมฐาน ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เทธิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กาปนะ คิริสมิง ปัปพะเท มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธปุรัง อาถาตุงศิรสานามามิ สุวรรณ รัชตัง รัตนังปณีตังพุทธปุรัง นะเจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โมนสเมก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีลวันธรรมสวนะ8 ค่ำข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลา มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพร ในวันนี้ได้มีศรัทธาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร คณะบุญญเขตสามัคคี วัดพระธาตุพนม โดยมีพระครูสุตะ เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบล ธาตุพนมเขตหนึ่งเป็นหัวหน้า ดูแล พระภิกษุสามเณรคณะบุญญเขตสามัคคีอยู่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้ครึ่ง150 รูปจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรในวันนี้ทุกท่านทุกคนจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือน เพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หาย หายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้ จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุตัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ พันเต ข้าได้พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเชิญบอกชื่อด้วยจากบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดหน่วยงานที่ทำเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยให้พรในขณะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้แหละจ้าเชิญจ้า เชิญว่าตามได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งภัตตาหารขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัว ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ และการศึกษาเล่าเรียน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้าเพื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยละจ้าเชิญจ้า เชิญว่าตามหากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดา ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมจงนำข่าวสารการกุศลไปบอกข่าวให้ญาติพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าที่กล่าวนามไปแล้วได้ล่วงลับไปแล้วมารับอนุโมทนาในคราวครั้งนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วเพราะครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้มีถวายเครื่องไทยธรรมภัตตาหารดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งเป็นอามิสบูชาถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตาม
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้
ทั้งในชาติ
และชาติหน้า
และชาติ
ต ลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็ญเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี เคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลำดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วอันไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันอย่าได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต เหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวคาตปัจจโยอาเวคาตปัจจโย ตัวแทนเจ้าภาพมาถวายน้ำดื่ม มาได้เลยตัวแทนมา ค่อยๆเคลื่อนมา เชิญจ้า จับเด้อ ออกจากบ้านจากโมงจากทุ่มจากยาม ฮะ ตอน2 ทุ่มพักอยู่ไหน อยู่นี่เพื่อท่านี้มานอนค้างคืนที่นี่2 คืนแล้ว จ่ายค่าโรงแรมคืนละต่อคน เอายังไงก็ได้ สบายมาก อะไรไม่ได้ไลน์ไม่ไลน์อยู่ทำไมไม่ได้ไลน์ ต้องเล่นไลน์ไลน์เล่น เป็นอะไร เดี๋ยวนะได้ส่งให้ดูให้นะลองข้ามมานะได้ส่ง ตัวกัน มาแบ่งพูดกันเราเองกันไป ตั้งใจเด้อตรวจน้ำรับพรเด้อให้ญาติพี่น้องเขาผู้ลงรับเอาพี่น้องมาไว้อยู่นี่สองคนหรือบ่ แล้วจากนี้จะไปจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวเด้อเอาผู้พาบอกม้วนมวนมารับเอาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเด้อ จ้า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมจตุสเพปเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยถามณิโชติราโสยถา โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติภายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังโวทาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโพธาเกนาเทนาสังฆาเมสุปฏิติตาเอกราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยะติธรรมโมจะอายัมนิทาสิโตเปตานะโพชาจักตะปุลังลาภลันจะภิกขุนะมโนปฏินังตุเหหิปุญญังปัสสุตังอนัตตตันติ เมนะปุญญาตัมเมนะอุปัจจยคุณุตตราอาจาริโยปการจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจติมาราชาคุณวัตตนารติจะพระมหาราชหิตาจตุโลกปาราชเทวตา มโนสัจจมัจจตาเวริกาปิจัสสเปสัตตาสุเกโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติเวตังเตตุกิปังปะเปตโวมัตตังอิเมนะปุญญากัมเมนะอิเมนะอุเตเสนะจักขิปะหังสุระเปเทวตานุปทานาเสตนะเยสัตตเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมัมมังนัสสโตสัพพตาเยวายสัจจโต โอจุติตังสติปัญญาสังเกกุริยามินามาลาลาพันตุโลกาสังกตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนะโคตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกา สังลพันตุมา โยโทบลโทเทโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขาสทาตังเมธาเวสุขังโสอธิกาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโทติกายุยัสสวะโหติยาปยาตุปปัจจติ เต ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิมนต์พิจารณาฉันครับ นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสดเงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอกตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมธาตุพนมเป็นสักขีพยานในการทำคุณงามความดีมีพระบรมธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมบุญเขตสามัคคีนำโดยพระครูสุตะเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมท่านได้นำประกอบพิธีถวายเครื่องไทยธรรมภัตตาหารตลอดถึงจตุปัจจัยในวันนี้ท่านนำกล่าวรูปเดียวนำสวดรูปเดียวสามเณรคลอไปด้วยได้บ้างไม่ได้บ้างสรุปแล้วกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกินเสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัวฝรั่งประเทศไหนเนาะ อเมริกาเอ๋ย